สวัสดีครับ วันนี้พบกับของสวยของ ค่อนข้างหายาก ม่วงรุ้งเมจิก สวยๆเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะม่วงเมจิกขึ้นมาเลย บริเวณตรงนี้ จะเห็นได้ชัด พอทำทใช้แยงมุมให้แล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่า สวยๆเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ น่าเก็บน่าสะสมครับชุดนี้ ขาขีดน้ำพุชัดเจน สนใจติดต่อได้ครับ ตัวตัดเปิดให้ดูแล้ว เห็นไหมครับ นานๆได้ครับพระสยามเทวาธิราช เดือนที่แล้วรู้สึกว่าจะได้แค่สององค์นะครับ ที่เก็บไว้ ที่เช่าหามา เดือนนี้ เริ่มต้นเดือนก็ เพิ่งจะได้หนึ่งองค์ เพิ่งจะเจอครับ นานๆจะได้ครับสวยๆ องค์นี้พิเศษหน่อย เป็น ผิว ขึ้นรุ้ง ก็เลย เช่าหามา สนใจติดต่อได้นะครับ องค์นี้ไม่หวง พระสวยๆ ส่องดูน้ำพุนี่ ลุงนี่แทบจะบดบังน้ำพุเลยนะครับ องค์นี้ แต่เป็นน้ำพุชัดเจน สวยๆอยู่ครับพระองค์นี้ น่าสะสมอยู่ แบบนี้ใส่ได้ไม่อายใครครับ มีเสน่ห์ที่ตรง รุ้งม่วงเมจิก ได้สวยผิวรุ้งครับ ตัวตัดสนใจติดต่อได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เบอร์โทรนี้ได้เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ คลิปออกพรีเซนต์ ขายของเท่าไหร่ มีแต่แบบไม่สวยครับ ส่งมา ทักมาขายให้ พอไม่สวยแล้วก็เราก็ไม่ได้ซื้อไว้ ถ้าซื้อสวยก็ พอจะ น่าเก็บไว้ สะสมได้ ชุดนี้เทวดา แห่งวัดป่ามาไฟ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับ รุ่นนี้ เป็นหนึ่งแปดพศหนึ่งแปด สนใจสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ